หลายมื้อ
ใช้น้ำเท่าใด
ไปไปเลย
เฮ็ดเด้อผม
ต้อนรับพี่หน่อยครับผมหน่อยพากิน
สวัสดีครับผม ครับผม
นั่นแหละมีคนเบิ่งครับเพิ่งสิบสามวิ
ครับ
หวัดดีไปก่อน <laughs> ฮ้อนอีหลีเบิ่งเหงื่อแต่ละคน
สวัสดีไปก่อนพี่น้อง
พอบ่นี่
โอ้ฮ้อนแฮง
ครับผม
ไปพอพอเด้อผมไว้กันเด้อ
มา เล่นนำ
มือมือสั่นนะ
น้อง กับคุณนูลูกอีสานครับผม
สวัสดีครับผม
ยิกยิกครับหวัดดีพี่ออยออยครับผม
มาแล้วเครื่องใหญ่มาอีกแล้ว
<laughs> หวัดดีครับตาหน่อย
ครับสวัสดีครับผม
โอ้คันฮอคันฮอดร้อยคนนี่ผมดีใจเลยเอออ่อนปกติสี่สิบคน
เนาะ <chuckles>
บ่บ่บ่เฮ็ดคือจั่งลาบเป็ดโบราณนี่แหม
ฮ้อนฮ้อนครับผมมื้อนี้แต่ว่า
เออเอามาห้อย
เมนูหลาย
เมนูหลายอย่างครับผม เดี๋ยวให้น้องแนะนำครับ
โอ้แม่น อันนี้กระทะเด้อครับผม
นั่น
เดี๋ยวเราออกมา
กระทะน้ำมันมื้อนี้
กระทะกระทะครับผม อันนี้ไก่ไก่ป่าครับ
เห็นบ่กินข้าวมาใหม่ใหม่อิหยังเต็มอยู่
สวัสดีตาหน่อยครับผม จวดจวดสวัสดีครับเอิ้นแล่ตามเส้นนะครับเนี่ย
อีขวกแล้ว
เหลืออีกแหละสุดยอด
ไม่ใช่บ่
เจ้าจิลาบบ่
ลาบน้ำต้มน้ำ
หยังครูบอกว่าหยังบาหยังบา
เลี้ยงหลอกบ่
ยังเขาเจ้าบ่ออกให้เลยบ่
เขาเจ้ากำลังเฮ็ด
แต่ว่าเรากลัวอยู่
โอ้เขาเจ้ามันกว่า
แม่นกำลังเฮ็ดแล้ว
นี่ครับ
เงินอะไรเท่านั้นล่ะ
เป็นกำลังเฮ็ดหยังกันนี่
กองไฟครับพี่น้อง
บ่นึกว่าย่างอิหยัง
ไว้เพิ่นเฮ็ดหมูหันมาเด้อหมูหันสูตรผมเพราะว่ามาเด้อ
กองไฟแล้วครับพี่น้อง
เบิ่งดากเอิ้นไปซะก่อนครับ
เมื่อไหร่
<laughs> สวัสดี เอฟ ซี นนทบุรีครับผมจวดจวดสวัสดีทีมงานลูกอีสานครับผมปาดย่างมากว่างไฟคราวเดียวเหงื่อแตก
ฮ้อนครับเพิ่นอยู่ได้โอ้
ได้หมูหัน
โหดอีหลีวะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับ
หลานส่งมาให้จากชลบุรีทำเปิดสูตรเดาจากใน YouTube กับพี่ชัย
เดี๋ยวเราตั้งตั้งคุยกันจักคราวครับผม
แซ่บคือเก่าเดะครับผม
เพิ่นเปิดเดี๋ยวมันโยเพิ่นได้ใส่ไปหีบยัก
ไม่หินยักเลย
อ่ามานั่ง
ชื่อว่าไม่หีบยัก
แอบเปิด
นี่คุยกันเล็กน้อยบ่ได้พ้อกันโดนตั้งแต่
ครับผม
บ่ได้พ้อกันโดนครับผม
งานงานบวชครับผม
งานบวชกับ
ม่วนม่วนแต่ว่าเพิ่นบวช <laughs>
ม่วน แต่หน่อยบวชก็เลยบ่ได้ม่วนนำครับผม
ม่วนอีหลีโอ้สำพอบักทักมันจมบ่มีคนเบิ่งแม่นเนาะ
เบาหลีกับนุกเกอร์
เขาเจ้ากำลังเดินทางกลับกันมั้ง
พากันไปลอยจีบสาวซื่อเดะมื้อนั้นเออ
อ๋อ
อยู่ไส
มื้องานบวชพี่น้อย
โอ
เบาลี่บ่
้
เออ
สิหมดแล้วครับช่วงนั้น
ช่วงนั้นเนาะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับผม
ตากล้องมือนั่นไหมตากล้องเงินสวยนะ
บ่ได้ดอกนั่นล่ะ
ตากล้องอ๋อตหลาน
หลานตัวน่ะ
หลาน
หลาน
สวยสวยสวย
หลานตาหน่อยตัวน่ะ
เออหลานตาหน่อยครับ
สวัสดีครับ
น้องอะไรนะที่
เอฟซีลุงเอกครับ
เอฟซีตาหน่อยด้วย
น้องตุ้ม ครับผม ครับสวัสดีครับ
น่ารักน่ารักน่ารัก
ผมก็กลับบ้านหมู่บ้าน
ครับ
แอบปลื้มอยู่
นี่ครับ
อืม <laughs> ครับ
นั่นเนี่ย ยังกินเก่งทุก
ผมก็กลับไอ้ระยอง
แต่น่ารัก
คนเนาะ
หมู่บ้านนี่
หลานตาหน่อยน่ารัก
น่ารักครับ
น้องอะไรแม่
เฮ็ดหยังกิน
ตอนตุ้ง
ข้าวว่าซั่นเก่งทุกคน
เออ แม่
จวดจวด
มื้อนี้ก็มีหลายเมนูครับพี่น้อง
เบิ้ลเรียกอยู่
ก็มี
เห็นว่าเพิ่นถ่ายรูปเพิ่นมักถ่ายรูปบ่
มี
ใช่แกเรียนเกี่ยวกับถ่ายรูปด้วย
มีเมนูเด็ดๆอิหยังก็
อ๋อเด้มีตากล้องให้
เรา
อืม
ลาบไก่
ลาบต้ม
อา ครับผม แล้วก็
จงน้องจงรีเทิร์นบอกว่ากล้องตัวนั้นตัวท็อปอีกต่างหาก
หวัดดีตาหน่อย
ทอด ทอด ทอดไส้เนาะ ไส้ตัน ครับผม
มันคือจั่งใดวะสายตาบ่ดีมันถูกแสงเลย
มันถูกแสงบ่
อ่านบ่ค่อยเห็น
อืม iPhone ประมาณนี้ครับ
เอฟ ซี ลุงเวทพร้อม
เฮ้ยเช็ดอัน
ครับผม
โอ้มาพ้อกันเลยเสยลุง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 เวทเป็น
นี้ก่อนบ่อันนี้ย่างเกียร์ทานนั่นบ่ อันนี้ย่างเกียร์ทานบ่ครับเนี่ย
นี่ล่ะลุงเวท
ครับผม
อันนี้ทอดเอาไปได้ครับ
สวัสดีครับ
ลุงเวทเพิ่งหายป่วยครับผม
มันน้ำมันบ่ได้บริสุทธิ์แล้ว
หายป่วย
ก็เลยได้ออกมาทริปนี้
บ่เนี่ย ใส่เล็กปิ้ง
มันต้อง
ก็เลยได้มานำครับผม
นั่นแล้วก็ปิ้งปิ้งออกก็ได้
แม่นกับมึงแต่หน้าดำๆเนี่ยเนาะ
เอาเอาเหล็กปิ้งก็ได้ค่ะ
เอฟซี
ครับผม
แค่ว่ามันรัวเฉยๆนะ
เชียงรายครับผม
ครับ
คะพี่ชาย
หน้าว่าท่านนี่ขาว
ครับ
งั้นเดี๋ยวค่อยเคลียร์ทานออกมาให้นะ
ตากแดดหลาย
ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นห่วงครับ
ครับผมครับผม
ครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ
พี่ชายพี่ชายดูแป้งให้หน่อยค่ะ
เปื่อยแล้ววันนี้
แป้ง
สวัสดีครับผมเหมือนกับ
ว่ามัน เอามาไว้ทางนี้ให้หน่อย
มีหยังหลายครับผม
ยื่นน้ำออกรถ
ได้
ก็ที่
ผมมาครับมันเปื่อยเลย
เท่าใดแล้วนุกเกอร์
ก็สี่นาทีครับผม
แล้วผมก็บ่เคยกินมาเลย
บ่
นายอ้วนอัวบ่มาติน้องบ่ครับเพิ่นว่าเพิ่นเมาครับผมทักทายตาหน่อยลุงเวทนุกเกอร์จ้าครับผม
หรอกว่า ว่ามันเปื่อย เปื่อยต่อไปมันเปื่อย
ครับสวัสดีครับ
ทักทายคือกันครับผม
ครับ
นี่แหละครับมิตรภาพ
ต้องสาวอุดรเทส
สวัสดี ทุกคนครับผม ครับ
ตาหน่อยไม่กี่คน้
โอ้โรงแรมนี
ตาหน่อยมาสองคนครับผม
ไม่กี่คืนไม่ บ่แม่นไม่กี่คืนอ่านผิด
อ๋อมา
แล้วก็ค่อยมาแต่ง
ครับผม
มาก็
มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าก็สิเดินทางกลับครับ
ครับ
มา
มื้อใดสิมานครพนมบ่รู้มื้ออื่นเช้าสิกลับแท้บัดนี้บ่ไต่คืนหนึ่งวะ
บ่แน่ครับ บ่แน่
บ่แน่บ่แน่
ครับ
ใส่ยิกครับผม
ครับผม
ตาหน่อยเพิ่นบ่แน่ครับ อาจจะอยู่อีกก็ได้
ครับผม ครับ ถ้ามัน บ่ ถ้ามันบ่ accident อิหยังเนาะ ก็
ยาวไปยาวไป
ลุงเวียดหายดีแล้วครับลุงเวียด
ลุงเวทหายดีแล้วครับผม
หายดีแล้วครับ
ครับ
โอ้เหงื่อแตก
มันร้อนเนาะ อากาศบ้านเราตอนนี้ก็
เฮ้ยพ่อใหญ่ชัยมาส่องดูกล้องค่ะ
กล่องไฟใหญ่โพด
อืม
ของผู้ใดนี่ ผู้ใหญ่หน่อยบ่
เอาเลยครับแก้ว
เอาเลยครับ
เพื่อน
เสียแบตมันหอนเนาะ
เล่นบ่ได้ตัวนี้ แม่น
มันเลย
โอ้เมื่อกี้โอ้เหี่ยหมดเลยขอโทษหลายๆครับผมเสียบแบตไปนำอันไลฟ์สดไปนำบ่ได้ครับเครื่องร้อนครับป๊าดร้อนบ่นนทบุรีร้อนมากร้อนครับผมเหงื่อแตกสวดๆอยู่นี่ไผที่ออกไปเมื่อกี้ขอเข้ามาเบิ่งใหม่เด้อครับผม
ครับ
โอ้หมุนติ้วๆบักโดนคนเหี่ยหมดเลยมานครพนมมื้อใดทักทายแหน่เด้อนุกเกอร์ครับผม
นี่กินใกล้ๆครับเอาไว้นิดนึง
โอ้ใกล้ๆกันก็อยากไปอยู่ดูอยู่ครับผมรอทรัพยากรหลายๆเดี๋ยวไปนะอยากไปสู่จังหวัดพู้นล่ะเนาะทั่วไทยประเทศไทยมีหม้องเที่ยวหลายๆอยู่
ครับผม
สวัสดีทุกคน เอฟ ซี จากสิงคโปร์ติดตามทุกคนเลยจ้าขอบคุณหลายๆครับผม เพิ่นมาแต่ไกลครับผมมื้อนี้มาแต่ไส
มาแต่ร้อยเอ็ดครับผมชัยภูมิครับผม
เสลภูมิ
ก็
ไก่ไก่
ก็อยู่ใกล้ ๆ กันนี่ล่ะพี่น้อง
น้องบอลบ่ได้มาครับผม
น้องบอลคาเลี้ยงควายอยู่
ไว้เงินล้านมัน
เลี้ยงควาย บ่ ให้ ให้เฝ้านะ
ก็โอ้ คนกลับมาแล้วจักหน่อยแล้ว
ครับผม
เมื่อกี้หลุดไปออกไปบักหลายเลยเขาเจ้าคือสิไปเบิ่งช่องอื่นแล้วเนาะบัดนี้ <laughs>
ให้แท้เนาะติ
โอ้ ช่วงนี้คลิปบ่ค่อยมีครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดมื้อลงมื้อละสองคลิปถ้าเบิ่งโลดครับผม
อืม ครับผม
คลิปอิหยังก็ช่างสิลงอย่างเดียวเลย เอาแบบมีสาระ
ลงแบบอินดี้อินดี้ใช่ไหม
เฮ็ดเมนูหยังกิน หลายครับผม
หลายครับมื้อนี้คอยติดตาม
ต้ม
คอยติดตามเนาะ
แม่นครับไป
ครับผม
ติดตามทุกช่องครับผม
ครับผม บ่ว่าสิช่องคุณนู ลูกอีสานครับผม แล้วก็ แม่มะลิครัวบ้านเนาะ พู้นแหล้ว นำเลยติ
เอาเลยครับผม
ประมาณประมาณ
ครับผม
ฝาก ฝาก ฝากช่องเจ้าของช่อง
ฝากฝาก ฝาก ฝากช่องแหน่พ่อใหญ่ชัย แม่ใหญ่ตั้ม
สวัสดีครับผม
โอ้บอกเดี๋ยวหลอมผมเลยไหมเปล่าแลนเลย
พ่อใหญ่ชัยกับ
<laughs> ฟ้าวแล่นเลย
มาฝากช่อง
โอ
โอ
พ่อใหญ่
๊ย
้ยแลนเลยแหม
ชัยกับแม่ใหญ่ตั้มนะครับพี่น้อง
เออ
กูดึงเดขึ้นแลนขึ้นด่วน
แล่นเลยติ
เอาแม่นอยู่บ่เมื่อกี้นี่นะ
ครับผม
บ่ครับพี่น้อง
ก็ เนาะ
หยอก
ฝากติดตามช่องพ่อใหญ่ชัยกับแม่ใหญ่ตั้มนะครับพี่น้องเนาะ
อืม ครับผม
ครับ
ฝากให้พี่น้องได้ติดตามได้ครับแซ่บๆครับ
ทำไมบ่มาเลยครับ อันใดนี่ ก็อีกแล้วบ่ มา ๆ เหลิม เหลิม สวนไอ้หนู ด้วย ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวไปติดตาม ครับผม ฝากติดตามกันล่ะครับผม ทีมงานทางเดียวกัน
มันต้องมีกล้วยนะครับเนาะ
จ้ะ
เมี่ยง
ทีมงาน
ม่วงพร้อมแต่มีเฟี้ยงพร้อม
บ้านบ้านเราครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบ
มะเฟืองไม่มีจ้ะ
เนาะฤดูนี้เป็นบักม่วงเนาะ
บางทีก็จะ จ้ะ เขาก็เลยใช้มะม่วงแทน เปรี้ยว
แต่บักเฟี้ยง
มีหยังสิถามถามมาเลยครับผม
หอมดีมาเบิ่งผักมีหยัง
ครับผมทักทายกันเข้ามาได้เนาะ
ครับ ตาหน่อยนอนไหน
อืมตรงนี้แตง
เอ่อ
นอนอยู่ อยู่สวนครับผม
พริกกระเทียมก็มีบ่ครับเนี่ย
นอนนอนอยู่สวน
มีอะจ้ะอืม
ก็มีเนาะของมันเนาะ
ครับผม
โอ้
ตาหน่อยก็มา
ครับผม
แป้งแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับผม
ที่จริงเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับตั้งแต่แลงแลงครับผม
แล้วก็คั้นน้ำออกดีดี
ครับ
บ่ได้กลับ
ทีเด็ดครับผม
ขอบคุณครับ
อาหารเวียดนี่ต้องมีนี่ครับผม
<laughs> ผมก็ติดตาม
แจ่ว
พี่ครับ พี่นุกเกอร์ครับผม ติดตามอยู่แล้วครับช่องตาหน่อยนี่เพิ่นมาตรฐานครับ
บรรยากาศของเรา
เพิ่นช่องเป็นช่องใหญ่แล้ว
ความสด
ครับผม ก็เนาะ พี่น้องก็
อ้อย อ้อยมีแฟนยัง ถามกันเอาเด้อครับผม
มันแล้วทางถือกล้องมุดลงไป
รักกันแพงกันคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
เออ
ครับผม
ติดตามทุกคนครับผมขอบคุณหลาย
โอ้ตัวใหญ่เลยพอเนาะ
ๆ ครับผม
ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ครับผมทางเฟซบุ๊ก
ครับผม
ฝากติดตามทางเฟซบุ๊กพร้อมครับผม แต่เฟซบุ๊กนี่ก็บ่อยากให้ติดตามนะครับ มันไร้สาระจักหน่อย <chuckles>
<chuckles> เนาะ
ยายหมวยไปไสจ๊ะ คือไผน้อ ตาหน่อยคือหล่อแท้โอ้
ครับผม
บ่หล่อจั่งใดเนาะ
โอ๊ย บ่หล่อหน้าดำครับ
โอ้ตีแล้ว
เล่นสงกรานต์ หน้าดำหมดครับผม
ม่วนคักบ่ทาง
ม่วนอยู่
ทางนี้แฮ่งคักครับ อยากให้ตาหน่อยมาลองจักปีอยู่
อืม แม่น ต้องมาหากันสักปีอะครับ
น้องบอลบ่ได้มาครับผม
ครับผม น้องบอลติดภารกิจ
อ๋อ บ้านนั้นบอกให้ถาม อิหยังน้อ จวดจวดครับผม แม่น
จวดครับผม
แม่นจวดบ่หรือจอดบ่ ภาษาลาวน่าจะเป็นจวดเนาะ
จอด เออ จวดก็ เขาเจ้า
ตรวจไปตรวจ
ตรงเอ่อ
แม่นแม่นบ่มีไม้ตี
เออ ประมาณนั้นครับผม
เปลี่ยนภาษาไทยคุยกันได้เด้อครับผม
อืมครับผม
สิบนาทีแล้วครับผม เดี๋ยวขออีกห้านาทีครับผม เดี๋ยวเลิกไลฟ์สดมีหยังถามเข้ามาได้ครับผม
ขออีกร้อยคนครับผม
โอ้ ฮอดบ่น้อ
เนาะ
ปกติ
ขออีกร้อยคนแล้ว
ตาหน่อยมาเที่ยว
แล้วหน่อยจะเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังจ้ะ
บ่จ๊ะแม่นครับ นั่นเด้คนเล่นกีตาร์
อืม
อืม
ใช่ ผู้ใด
กีตาร์อยู่ไสฮึ
เจ้า
ทักไปไหน
กีตาร์ไปไส
นี่
เก้าอี้ก็มีอยู่พู้น รักนะพี่หน่อย นี่
ครับ ขอบคุณครับผม
ผู้ใดน้อนี่ส่งหัวใจมาแท้น้อ
<chuckles> โอ้
โอ้มีมีหัวใจพร้อมบ่
ครับผม
มีรูปหัวใจพร้อม
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ รักน้อย ๆ แต่รักนาน ๆ นะครับ
นี
นี่
เริ่มมีคำคมขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวขออ่านชื่อก่อน โอ้ อ่านบ่ออกเลยนี่ อ่านบ่ออกครับผม หวัดดีสองหนุ่ม หวัดดีครับ นุกเกอร์มีแฟนยังคะ ยังบ่มีครับผมโสดไปเรื่อยเรื่อย
ครับผมโสดโสดครับผม
บ่ต้องการมีไผ ติดตามตลอดเพื่อน ดูแลสุขภาพนำเด้อ โอเคเพื่อน โอ๊ย บ่มาเล่นนำกันเนาะ ใกล้ๆกันหนึ่ง
ได้ใส่ครับ
อืม
พี่หน่อยดูแลตัวเองด้วย
ครับผม
ผอมจัง
ก็ ช่วงนี้มัน
<laughs> ช่วงนี้
สงกรานต์นะ
อ๋อ แม่นบ่
อืม ก็เลยผอมจักหน่อยพี่น้อง
ช่วงนี้มันสงกรานต์
ช่วงอยากช่วงกิน
ต้องจากชวนกินครับ ข้าวบ่ตกถึงท้องมันจะ <laughs>
นุกเกอร์ลูกเขยข้อยเด้อจองแล้ว
อ๋อ
จองบ่ได้ครับผม ต้อง ต้องเจอกันซะก่อน
แม่นครับผม
จองบ่ได้เลยครับ ทันได้มีเจ้าของครับผม เข้ามาคุยได้เรื่อยเรื่อยครับ เฟซบุ๊กก็ ใต้ลิงก์น่าจะมีมั้งครับผม อันนี้ เอาเมียฝรั่งบ่ตาหน่อย <laughs> อันนี้ก็ผมบ่ถามมันเอาเด้อครับ <laughs>
พี่ชายเอา เหล็กปิ้งใส่หมู
<laughs>
จั่งใดเนาะ
นั่นเลย
ตาหน่อยก็จักสิว่าจั่งใดครับ ก็ เข้ามาทักทายกันได้ครับผม
เอื้อยปะเองจ้านุกเกอร์
ในช่องตาหน่อยก็ได้
บอกนุด้วยคิดถึง ครับผม ครับผม สวัสดีบ่าวทุก อันใดน้อ มันคือไปไวจัง เที่ยวให้สนุกเด้อตาหน่อย
ครับ ขอบคุณครับผม ก็ม่วนม่วนกัน มีแต่พี่เป็น มีแต่น้องกันครับ เวลามีงานมีหยังก็น้องนุกเกอร์ น้องเอิ้น น้อง คุณนู ก็ไปร่วมงาน
อ้ายร้องเพลงสู่ฟังครับ
น่ะ มาแล้วครับ นักดนตรีเรา
ไอ้ใหม่เพิ่นกลับแล้วครับผม
ครับผม
เพิ่นติดเข้ารีสอร์ท ตาหน่อยพูดไม่ออกฮ่าๆว่าซั้น
เพลงไหนขอมาเลยครับผม
<laughs> เอาเมียฝรั่งบ่
<laughs>
<laughs> มาฟังเพลงจากลูกอีสานครับขอมาได้ซุเพลงครับผม
ครับผม ผม
บอกให้พี่หน่อยก็เพิ่นมักโลโซพี่หน่อยนะ
อ่าโลโซ
ฟังได้อยู่บ่พี่ โอน
ลองได้อยู่บ่ <laughs>
ลองได้บ่ เติมเติมก่อนนะ
อ่ะครับผมอ่ะ
เนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวครับ
เอ้าเจ้าคุณดูใส่ครับ
ตอนหน่อยเที่ยวให้สนุก
พูดของผมข้างหน้าอ้าย
ครับนุกเกอร์ครับผม
ของผมยกสองแก้วรวดเลยเด้อบางงานผมก็เลยเบรกจักหน่อย
ตอนหน่อยดูแลสุขภาพนะเด้อ
เกี่ยวเฮียแล้วที่นี่เลยเกี่ยวไป
แมวมะลิ ก็อยู่ในใจเสมอครับ
ครับผม
โอ้ย
ทักลิ้นเรานะ
เดี๋ยวหาแก้ววันเห็นอยู่นี่
คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้อง
ไปปาดขวดคุก
ปาดขวดมึงเห็นมานี่
นี่ไง มันคือแก้วพลาสติกนะ
บอกทักลิ้นนี่พ่อใหญ่ไสย้านเด้อบอกให้ทักลิ้นเรานี่
โอ้ ขอเพลงเก็บตะวันบ่ครับลูกอีสานเล่นเป็นบ่เนาะเพลงนี่ม่วนเลย
บอกว่าเจ้าโลโซห่วยมาหาเปลี่ยนความคิดกันนะ
เก็บตะวันเจ้าก็ร้องเป็นเสียงเสียงเสกโลโซกันเลยตัว ปรับเสียงครับเปลี่ยนคีย์อยู่
ปรับเสียงก่อน
เพราะว่าย่างให้มันร้อนถึงขึ้นมา
พี่เสกไฮโล
เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วไง
โอ้โหเย็นขึ้น เมื่อกี้เสียบสายชาร์จไปฮ้อนโทรศัพท์ ว่างๆมาเที่ยวบ้านดุงเด้อทุกคน
เพื่อผมมาล่างเอาอยู่แต่ตะเกียง
ขอ พงศิษฐ์
รักแก้วกันแล้วอ๋อ
พี่ป่าขอพงศิษฐ์เดี๋ยวเดี๋ยวครับเพิ่น
ป่าได้อยู่นี่
เสกโลโซอยู่
โอ้ว่ามันคาบรถเกี่ยว มันคาบได้ครับบอกไว้ก่อนมันลายเส้นผูได้เฮียนแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม
พี่ยังคาบเลยเว้ยเสียงามเลยเว้ยโอ้ยมันหนา
สวัสดีครับผม
ไอ้ทักมึงอ่อนคนเบิ่งยังคน
คนมึงสิบคนเหลือ
เอาดีเดียวดีเดียว มันก็หน่อยกันหรอวะ
สี่สิบห้าสิบนี่นะ
ขอเพลง
ขอเพลง
อ้อนวอนเสกโลโซ
อ๋อ อ้อนวอน
อามไปใช้อามบ่รู้ครับผมอามอยู่บ้านบ่ได้ติดต่อเลยช่วงนี้
มาพี่หน่อยเพลงใดประเทศนี่เสกเฮา
อยากเฮ็ดนำเรือนอยู่อาม อยากจะเก็บดาวมากองให้เธอไว้
อืมกับเพลงพี่ร้องเพิ่นส่งได้แหน่
เสกไลโซอะ
โอ้บ่
เออเพราะว่าเพราะว่า
กี่วันเดือนปี
บ่แม่นบ่แม่น <laughs>
พี่พี่
ได้คือเก่า
เดี๋ยวรอมาจากฮ้อนฮ้อนครับผม
ได้บ่ร้องได้บ่
สมสัน
ได้บ่ติ
สมสันจากเอฟซี
พงศิษฐ์บ่พงศิษฐ์บ่
บ่าวโนนุก
เอาเพลงใดห่วย
จับเลย เพลงใดก็ได้ครับ
ไอ้หน่อยครับ
เอาเพลงอ้ายมักแหม
ขอบคุณหลายๆครับฝากติดตามมันไปตลอด
ไอ้นู้นแต่ใครบ่มีอันบ่
สิบสี่ครั้งบ่
เด้อครับ
ตะไคร้
โคนคาคาผมจะขุด
เออไปขุดไปขุดไปขุดแหน่บ่มีค่าบ่หอ้ม
โอ ยถ้าคนมีค่า
บ่มีบ่มีเพลงก็เล่นบ่ได้เด้
เป็นกำลังใจให้ทุกคน <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าติดตามมาตลอด เอฟ ซี มาเลเซียพร้อมครับได้ที่แล้วว่า ยังยังครับเพิ่งเริ่มกัน มันเกิดอะไรขึ้นนี่ขอบคุณหลายๆครับผมแต่ว่าหน้าบวมมากเลยตอนนี้
เอามีดดวงใหญ่ๆแหมเสียมบ่มีดอกไฟเหี่ยเบิด
นี่นี่เอาตัวข้าง
โอ้ฮ้อน
อ้อนวอนเสกโลโซครับเดี๋ยวลูกอีสานนี่จัดให้แล้วครับผม
ไอ้นู้นเอาตัวแรกออกมาแล้วบ่
อ่อนวอน อ่อนวอนบ่ได้เอามาโทรศัพท์ส่องเข้าไป
เว้ยง่ายง่ายจังในนู้นนะมามาแบบว่าง่ายขุดได้ดิ
มันไปขุดมาแล้วบางแรงครับ
มันไม่เคยขุดเลย
<laughs> มันไปออกมาบางแรงครับ สวัสดีจาก นครศรีค่ะสวัสดีครับผม คุณหน่อยจิตใจดียัง คะ
ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็
ร้อน
ออกมารีแลกซ์ก็
อยู่เอาไฟให้หน่อยร้อน
แม่เดี๋ยวหนูทำให้
จักสิว่าจั่งใดอะเนาะ
ที่จะเอา
ครับผม
ก็ อืมครับผม
ครับเว้า
มัน
ตามความรู้สึกกันล่ะ
อามัน มันอยู่ในความรู้สึกของเรานี่ล่ะ มันบ่มีคำว่าลืมและก็เลือนหายไปดอก มันก็อยู่ในจิตใจของเรา เพิ่นอยู่ในหัวใจครับ
ไม่ใช่ไว้
ฮ้วย เออ ให้เพิ่นต้มไก่แบบให้มันน้ำมันเดือดเดือดจั่งเอาลง
รักทุกคนเด้อม่วนๆ
ครับผม
ครับผม
ม่วน ๆ ครับผม
เอฟ ซี ทุกคนครับผม เจ็ดสิบคนก็เม้นมาได้เลยครับผม
วันคืนที่มัว
เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า
อีหลีบ่ เพลงนี้บ่
เพลงนี้บ่
อ้อนวอนเบิ่งคอร์ดแล้วอ้อนวอนเล่นบ่ได้อีหลีเนาะ
คือหยังครับ
อ้อนวอนเพลงใหม่เนาะ จักเพลงใหม่เพลงเก่าล่ะวะ ขึ้นบ่ได้อ้อนวอน
บอกมันคือเด้อ
มันคือเด้อ <chuckles>
แต่อยากขอ รับ
หวัดดีครับน้องนุกเกอร์และทุกๆคนจ้า ลูกอีสานบอกว่าต้มไก่ แม่นครับต้มไก่ครับ ร้องแต่เพลงนะ รอติดตามครับผมทุกช่องครับ
เพลงพ่อใหญ่ชัยร้องย้านก็แน่คำพีร์เนาะ แม่นบ่
เพิ่นบ่อยากถ่ายบ่เอาขากล้องมันมา <laughs>
เออพี่ยังนะเอาจัดไปรถ
เออ
บักหมาน้อยแหน่ไอ้หนู เพิ่นดีดเป็นแล้วบ่แหล้วครับ
โอ๊ย ลืมแต่มื้อพู้นล่ะ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น ได้บ่
ก็ผมยังหลายค่า
บักหมาน้อยแหล้ว ร้องเพลงคืนมาศาลาให้ฟังแหน่
ค่า ค่าขาตั้งกล้องกับโปรโมทช่องให้นะ <laughs>
เอ อ ขาตั้งกล้องให้พี่เพิ่นแหน่นั่น
เอาเลยครับนี่ ฝากอีกรอบครับผม
ฝากอีกรอบนะครับพี่น้อง
ฝากเรื่อยเรื่อยไปเลยครับผม
วันนี้ชัยกับมิยายตั้มนะครับพี่น้อง
ไม่ใช้ไม่ตาม
คันคนติดตามบ่พอสิบคนนี่
ได้มาเที่ยว
จ่ายค่าขาตั้งกล้องให้พี่เพิ่นนำ
อืม
ได้มาเที่ยวหาลูกอีสานนะครับเนาะแล้วก็
<laughs> ช่องนุกเกอร์นี่บ่เพิ่มให้เออ
นุกเกอร์นะครับพี่น้อง
ติดฝากฝากกดติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อครับผม ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
ฝากติดตามนะครับกับเพิ่งเอ็ดไม้ครับพี่น้องเพิ่งหัดเอ็ดนะครับพี่น้อง
กี่วัน
เดือนปี
เดือน ผ่านทาง เรียบร้อยครับ
ติดตามอยู่จ้า เด้เพิ่นนี่ว่าติดตามว่า
คนละเพลงเลย
แล้วออกมาเจอเพื่อนจะ
ขอบคุณครับผม
กี่วันคื
ได้สบายใจเป็นกำลังใจให้ต่อไป
จ้า
นจะผ่านไป
กี่ฤดูจะผ่านมา ผมขออยู่แนวหน้าครับอ่านคอมเมนต์ครับ
แม่ก็ยัง
บอกบ่าวนู
เฝ้าคอยลูกกลับ
เอฟ ซี ครับพี่หน่อยครับผม เอฟ ซี เชียงรายบ่ อ่านบ่ทัน
นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป
ครับผม
สร้างครอบครัวใหม่ ไม่หัน สนใจ แม่เลย แม่ถนอม รักเกินรักยิ่งสิ่งใด
ลุงเวทไปไหนลุงเวทเพิ่นพักสายตาครับผม <laughs> ตามหาลุงเวทอ๋อแม่นเพิ่นไปนอนอยู่เปลครับผม
ไม่มีใคร ทำลายให้ลูก
เอฟ ซีลุงเวทเด้อน่ะ
จริงมันบ่คือลายเส้นมันคือยังขาด
แต่ทำงานหนัก
นี่ครับลุงเวทมาแล้ว
ครับทุกที่ครับ
ให้ลูกสบาย
อยู่เบื้องหลังเบื้องหลัง
<chuckles> อยู่เบื้องหลังมันอยู่เบื้องหลังครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
มีค่า
ของสังคม แม่ทั้งห่วงห่วงคิดถึงดวงใจ
เอฟซียโสธรครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ลูกจ๋าแวะเวียนหา
เป็นไดครับผม
แม่
สวัสดีครับลุงเวทครับ
ข้างสี
ครับสวัสดีครับ
<chuckles>
ไอ้อยู่เหงา
เหงาเหงา โดดเดี่ยวเดียวได้เฝ้าคอย
สวัสดีจ้าลุงเวทลุงเวทจวดนั่น
จวดจวด
และ
<chuckles>
จวดคือเก่าเหรอพี่น้อง
วัน
ล
ขาจวดูเนาะ
กจะมา อัน
ดีได้
หรือลืมแม่แล้ว
ลูกจ้าเอาอีกเพลงหนึ่งก็จะปิดไลฟ์สดแล้วครับ เอาเพลงม่วนๆหน่อยเอาเพลงหนึ่ง
สุดยอด
เอา
เพลงมัน
แหนมเนืองจ้ะ
ลูกทุ่งแม่นของเงินไหม
เพลงผู้ใด
ลืมบ่ได้ไหม
เอาถามเด็กในกระตา
พอละ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
ไลฟ์มาโดนแล้ว เดี๋ยวเราติดตามช่องคันติดตามทุกช่องมันจะมีไลฟ์สดไปเรื่อยๆครับ
ร้องได้อยู่
มีความสุข น้ำนองเด้
เอาเพลงนี้ก่อน
เอาเพลงใดก็ได้
เอาอีกเพลงหนึ่งก่อน
เป็นไงนะ
อีกเพลงหนึ่งก็ได้ครับ
กี่วันเดือนปีบ่ เอาเพลงกี่วันเดือนปีให้พี่เพิ่นก่อน
บอกว่าหนูร้องเพลงบักแตงโมนะจ้ะ
บักแตงโมบ่
โอ้แล้วก็บักแตงโมแฮงมากแล้วบักแตงโมครับ
โอ้บักแข้งใส่ถั่ว
กินข้าวแล้วกำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ <chuckles>
หนู
อ่ามามาสิเรียนให้มาร้องให้หน่อยเร็วๆอี
วันเดือนปี
ว่าโธ่ไปยากเลย
โอ้
เอายังไง
มี
มา
วันนี้ได้ท่อนเดียวเอาอีกไหมครับ
หลากหลายหลากหลาย
โอ้ยหลากหลายบ่
นี่ครับลุงเวทเบื้องหลัง
ซ้อนซ้ำซ้ำคงคง
หลงสนเลยผม นี่ตัวนี้แหละมันมาเต้นตามขาผมวันนี้ผมจำได้แล้วนี่นี่
โอ้ย
โอ้ตัวนี้บ่
เออ
คือว่าไปทั้งพุ่นเนี่ย
เอาไหมเริ่มไหม
เขียดน้อยบ่
เอาไหมเนาะ
เออ
กี่วัน
เดือนปี
ผ่านทาง
ชีวิต
หลากหลาย
หลาย บอกซ้อนซ้ำซ้
<laughs>
ยังครับ
ำ
เอาเลยโอ้
คงคงซ้ำซ้ำวนวนเอาต่อ
อาจจะบ่ได้ซ้อม ดี
อีกที่ไม่พ้นไม่หลงทาง
ทางเก่าซ้ำซ้ำ
ไม่พ้นเดิมเดิม
มันตัวน้อยเพิ่น
ตัวไหน
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามช่องต่อไปครับ อาจจะมีไลฟ์สดอีก
ยังบ่ได้ฟีลครับโดนได้หลายผมแหน่เจ้าของกีตาร์
ไปเจอกันใหม่
ครับ
สวัสดีคร
มันเจ้าของกล้อง
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ๋อแก้วบ่ได้ลิ้นนี่คือแต่